วันที่ สิบห้า สิบหกเนี่ยนะครับที่มีสมาชิกหลายท่านจะเดินทางไปที่กัมพูชาเนี่ยผมก็ทราบข่าวมานะครับว่าน่าจะมีการพูดคุยกับสมเด็จฮุนเซน ส่วนใครจะเป็นคนพูดคุยจะเป็นท่านอดีตนายกทักษิณหรือไม่ แต่ก็ส่งสัญญาณนี้นะครับไปยังพี่น้องชาวพันธมิตร ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย สมัยก่อนท่านด่าพวกผมว่าอย่างไรไม่ว่ากันครับแต่วันนี้พวกผมมองคนไทยหน้าตาเป็นคนไทยทุกคน ไม่ได้เลือกแต่เฉพาะเอาคุณพนิษฐ์พิกิจเศษกลับเพียงคนเดียวและปล่อยคุณลาตรีหรือว่าคุณวีระไว้ที่นั่นเกือบสองปีนะครับตอนรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์มีอำนาจท่านก็ดูกันแล้วกันครับว่าเขาทำอะไรบ้างสำหรับท่านแต่ท่านดูรัฐบาลนี้ครับโดนพวกท่านต่อว่าต่อขานมาเราไม่โกรธครับเรามีหน้าที่จะต้องนำคนไทยกลับด้วยวิธีการต่างๆอาจจะเป็นการแลกตัวนักโทษหรืออาจจะเป็นการเจรจาความกับรัฐบาลกัมพูชาก็สุดแท้แล้วแต่นะครับแต่เชื่อว่าวันที่ 16 เมษายนนี้ท่านเตรียมตัวรับฟังข่าวดีกรณีคุณวีระและคุณลาตรีจากประเทศกัมพูชาแน่นอนนะครับ